โคตรเยอะ อันนี้คือเปิดไว้เลยนะเนี่ย โอ้เยอะเยอะเยอะเกิน เอาละครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมนะครับอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้เราก็จะมาแนะนำ add-on ที่ผมสร้างขึ้นมาอีกอันหนึ่งนะครับ จะรออะไรล่ะครับ ไปกันเลย
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm
เอาละครับ ซึ่ง add-on ตัวนี้เดี๋ยวอัดอยู่ไหมเออโอเค เดี๋ยวขอเสียงลงก่อนแต่ละคลิปโอ้คือเสียงดังมาก เอาลงแค่นี้ก็พออ่ะ ก็จะเป็น add-on ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขอเปิด use อย่าลืมเปิดตัวนี้นะครับ use exper experimental ใช่ไหม gameplay น่าจะใช่ นี่ครับ ตัวนี้ครับ สร้างขึ้นมาใหม่เลย ซึ่งตัวเก่าก็จะเป็นอันนี้นะครับ อ่ะ ซึ่งเราจะใช้อันนี้ โอเค เอาละ เจอกันที่หน้าเกมกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นตัวรีวิวก่อน Creative Hello โอเคครับ ซึ่งเกิดมานะครับ ก็จะได้ Heart สิบมานะครับ ซึ่งไม่จำกัดหรอกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ซึ่งระบบก็ไม่มีเยอะนะครับ คือเราเน้นจบเกมเร็ว ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมฟอนต์มันไม่ปกติเนาะ คือผมเปลี่ยนฟอนต์ใหม่นะ โอเค โอเค ซึ่งสูตร craft ที่ผมเอาเข้ามานะครับ ก็จะเป็นสูตร craft แค่ไม้นะครับ ที่ craft แบบได้หกสิบสี่อันน่ะ เออ ก็จะเป็นแค่สูตร craft ไอ้นี่นะครับ แล้วก็มีเกี่ยวกับ stick ใช่ไหม โอเค ผมเลือกใช้ stick เพราะว่ามันเป็นแบบอะไรวะ คือมันมีเขาเรียกอะไรวะ เขาเรียก เอิมเออ value มีแค่ตัวเดียวนะครับ โอเค ซึ่งเราตัดไม้ craft stick เรียบร้อย ก็โยนไปครับ จะสังเกตได้ว่ามี end portal อยู่ด้านล่างเท้าเรา แล้วก็ได้เข็มทิศมา แล้วก็ลงไปเลยครับ โอเค สำหรับคนที่อยากดูแบบแบบฆ่ามังกรนะครับ สำหรับคนที่อยากฆ่ามังกรโยนเข็มทิศตึ๊บก็จะวาร์ปมาตรงกลางเลยนะครับ ซึ่งผมไปคำนวณพิกัดมานะครับ ก็มังกรก็จะตายเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เออตายสิอ่า แล้วก็ได้ออกมาแล้ว ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ โยนเข็ม โยน stick มา แล้วก็ถ้าแบบอยากจบเกมเร็วๆแบบไม่ต้องฆ่ามังกรก็โยน stick อีกครั้ง แล้วก็เข้าตรงนี้ จบเกมนะครับ จบเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้มันก็จะหายไปนะ อ่ะเดี๋ยวให้ใหม่ ตึ๊บ เห็นไหม โอเค ซึ่งระบบก็มีแค่นี้ เราจะจบภายในสิบห้าวิได้หรือไม่ ไปดูกันครับ เอาละครับ เราก็จะเริ่มแล้ว เอาละครับ สาม สอง หนึ่ง ครับ เราก็ได้เกิดมาที่ใกล้ป่า jungle กันนะครับ แล้วก็จะ craft stick มาครับ stick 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 คือเราต้อง โอ้ย craft ผิดด้วย มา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  ปึ๊บ โยนไป เข้าไปแล้ว ก็โยนเข็มทิศ ไป โอ้ย ทำไมเราไม่โยนแบบนั้นวะ จบแล้ว จบแล้ว ลงมา ลงมารอ ลงมารอ เร็ว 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 ฮัลโหล เออ จบแล้ว โอ้ จบแล้วครับ เออ ยังไม่พอเดี๋ยวผมเข้าไปอีกให้ดูนะครับ เดี๋ยวปรับเป็นครีเอทีฟเลย มา จะได้มันๆนะครับ ไม่ใช่ ครีเอทีฟ โอเค ทับเคลียร์ก่อน แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่ง คือมันยังเล่นมันได้กว่านี้ เฮ้ย ลืมเปิดคำสั่งไหมวะ เออ เปิดอยู่ เปิดอยู่ มาทับ C L E A R ทับเคลียร์ อ่ะ ก็ทับ keep at command block โอเค แล้วก็ คันโยก lever lever โอ้ มันยังมันได้กว่านี้ครับ โอ้ย ทำไมมันเกิด แบบนี้วะ โอ้โห จุดเกิดของเรา คือรู้ไหมครับทำไมเราวาร์ปมาตรงนี้ เห็นไหมมังกรตายแล้ว รู้ไหมครับทำไมเราวาร์ปมาตรงนี้คือผมพิกัดคำนวณมา แต่ละเวลนะครับ ตรงนี้จะเป็นจะเป็นพิกัดศูนย์ศูนย์ ซึ่งผมก็ปรับให้มันแบบ ที พี มา ศูนย์ศูนย์ แล้วก็สูงเจ็ดสิบนะครับ ซึ่งก็จะเจ็บนิดนึงเนาะ เห็นไหม ที พี นะครับ teleport เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมพาเขียน recipe นะครับ เดี๋ยวเป็น คลิปต่อไป อ่ะ วาง command ครับ ใส่ไป summon ender รู้สึกว่า มัน lag นะครับ แต่ก็ lag เพราะว่าเอฟเฟกต์นี่แหละครับ Replace เราจะทำให้เกมแหลกมากกว่าเดิม โอ้โห โคตรเยอะ อันนี้คือเปิดไปเลยนะเนี่ย โอ้โห เยอะเยอะเยอะเกินเยอะเกิน โอ้ยอย่าวิบวับวิบวับ โอ้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอ้โห สวยงาม ดูมังกรสิ โอ้ เอ็กซ์ พี โอ้โคตรเยอะ เดี๋ยวปรับไป Survival จะได้กี่ เอ็กซ์ พี วะ โอ้ โอ้ย อุ้ย โอ้ คือมันขุดเร็วนะครับ ก็จะประมาณนี้ อุ้ย เลเวลแทบไม่ขึ้นแหลกมาก โอ้ โคตรหน่วง โอ้โห ห้าสิบเอ็ดละ โอ้โห สวรรค์เลเวล เอ็กซ์ ที ก็เป็น Entity นะครับ Entity ก็สามารถทำให้เราแหลกได้ โอ้ย โคตรดี คือหลายคนอาจชอบนะครับ เอ็กซ์ พี รัวๆ โอ้ย กระตุกโคตรหน่วง แน่นอนว่ามันตกไปยังโลกของเราด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บอยู่โลกของเราเพิ่มอีก อู้โคตรหน่วง เอ้ย โอเค เอาทำไมได้น้อยจังวะ ยังไม่พอใจครับ อะไรนั่น เฮ้ยลืมไป คืออะ เห็นไหม เราลงไปดีไหม เราไม่มีสติ๊ก โอเค คือมันขุดเร็วมากอ่ะ ขุดเร็วกว่าครีเอทีฟอีก อ่า อ่าฮะ เราจะเล่นมันก่อน แล้วก็เข็มทิศ ตรง โห อุ้ย เลเวลโคตรเยอะ โอ้โห เต็ม เอาแล้วตายเหรอ เออเนาะ เออเนาะ แป๊บเดียว เรามามันต่อครับ เพิ่มความหน่วง โอ้ โอ้เข้าไปนี่คือตายเลยนะคือ โอ้โคตรแหลกว่ะ อีกอย่างเราเราเปิดแช่ไว้ด้วยเราปิดไม่ได้ด้วย ครีเอทีฟน่าจะเป็นแหลกเท่าไหร่ เราไปดู particle ของมันกัน โอ้ย เฮ้ยอย่า โอ้โหเฮ้ยอย่าพอได้แล้ว พอได้แล้ว โอ้วิบวับเกิน แล้ว command อยู่ตรงไหน โอ้หยุดไม่ได้ด้วยเอ้ย command เอาออกเอา command ออกเฮ้ย ค้าง โคตรหน่วง เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ล็อกได้ละ ทุบได้ยังทุบได้ยัง ทุบ command ได้ยัง <laughs> มันเกินด้วยละมันละ โอ้ ไม่ ลำโพงจะแตกละโอ้ ไม่เล่นแล้ว เกมแคทเลยเอา นี่คือผมไม่ได้เลื่อนเลยนะ ไม่เล่นแม่งละไป โอ้ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปกันเลยนะครับก็บ๊ายบายครับเออ มันโคตรหน่วง <laughs>